สวัสดีค่ะ อยู่สวนผักนะคะ วันนี้พาชมผักสลัดค่ะ สลัดกรีนโอ๊กนะคะเพื่อนๆกรีนโอ๊กนะคะ นี่เลยค่ะ อายุเก็บเกี่ยวก็ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนะคะ ดูค่ะ อันนี้ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะคะ แปลงนี้ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยค่ะ ชมชมนะคะ การดูแลก็ไม่ยากค่ะ รดน้ำวันละสองครั้งนะคะ เช้าเย็นค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยที่สวนใส่ก็จะเป็นปุ๋ยเม็ด แล้วก็ฝุ่นค่ะ เป็นปุ๋ยมูลสัตว์นะคะ สองอย่าง บางทีก็เป็นขี้หมูบ้าง ขี้ไก่บ้างนะคะ แล้วแต่เราหาได้นะคะ แต่ว่าที่สำคัญนะคะ ถ้าไม่อยากให้ผักเราขมนะคะ เราต้องรดน้ำให้ได้นะคะเพื่อนๆ รดน้ำเช้าเย็นเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็น่าจะขายได้ประมาณใกล้ๆปีใหม่นะคะ อย่างนี้นะคะ ปลูกไปเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมพาชมนะคะ ผักที่สวนเนี่ยจะไม่ขมนะคะ หวานกรอบอร่อยค่ะ ชมชมชมด้วยกันนะคะ เดี๋ยวพาชมนะคะ กรีนโอ๊คค่ะ กินเป็นผักสดก็ได้ ใส่สลัดก็ได้นะคะ ทำสลัดโลก็อร่อยค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ติดตาม อี พี หน้าค่ะ